มาเบิ่งกันนะครับว่าจวดขนาดไหนครับผม ร้านอยู่แถวหน้าสนามบินสกลนครนะครับผม ชื่อร้านว่า
แหลกไม่แหลก
แหลกก็ได้ <laughs> แหลกก็ได้ เขาบอกว่าชิมเมื่อกี้สุดยอดนะฮะจวดมาก เดี๋ยวให้ดู
อันเนี้ยเข้าใจคิด
เนี่ย อันนี้เข้าใจคิดเพราะว่าเมนูนี้นี่ ใส่หอมทอดนะครับแล้วก็ ข้าวปุ้นนะครับแล้วก็ใบ
เล็ก
ลวกผักใส่น้ำ
กระหล่ำ
แล้วก็ ใส่ปลาหมึกกรอบเนาะไอ้เนาะ แต่เพื่อนจะ ถือว่าแซ่บนะชิมออกมาแซ่บครับ แล้วก็อันนี้ถ้าพี่นัทเพื่อนอยากโปรโมทนะครับแกงหน่อไม้ น้ำข้นนะฮะมีผักสะแงะสะแงงด้วยนะครับ
เป็นไง
แล้วก็
อร่อยมาก
ลาบปลาหมึกหลังลำธารบ้านเรานะฮะ ปลาหมึก
หลังบ้านเราเลี้ยง
ใช่แล้วสุดยอดเลย ตัวนี้ อันนี้ original of อีสานนะฮะ ตำปูปลาร้านะครับแซ่บๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ relax กันเนาะ เดี๋ยว เมื่อคืนก็ไปรบกวนมาหนึ่งคืนนะฮะ ว่าจะอัดเพลงกัน สรุปได้อยู่หนึ่งเพลง
เดี๋ยวเรากลับไปอัดเพลงอีก
<laughs> เช็คระบบเสียงกันนะครับเมื่อคืนก็มั่วหน้าห้านกันเนาะก็มีการ
พวกอาหาร
ดีเจตั้มบึงโขงหลงกับเจอกับไทยอุดรนะฮะ ใส่กันชงเชงชงเชงแล้วก็ คนขอเพลงมาเพลงสุดท้ายเล่นเสร็จ ไปเลยลงเลยไม่ลาไปไม่ลา <laughs> โอเคเลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ พี่ๆวันนี้ก็พามาดู หาซื้อมือถือนะฮะ เพื่อจะได้มีเครื่องใหม่ๆในการทำงานแล้วก็
ต่อยอด
เรามาที่สกลเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะแยกย้ายกัน ตามภาระหน้าที่ตามภารกิจของแต่ละท่านนะฮะ ประมาณนี้ตอนนี้ผมอยู่กับพี่นัทนะฮะ พี่นัท Channel นะครับผมแล้วก็พี่ไทยอุดรเดอร์นะครับผม
แต่ตอนนี้มันกินไม่หยุด
ส่วน กินเรื่อยๆนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ
ไม่ต้องรีบค่อยๆไป
อยากให้แนะนำร้านนี้เด้อมาเด้อ สมมติว่าอยู่หน้าราชภัฏก็เลี้ยวมาทางสนามบินแล้วก็ชิดซ้ายเลยชิดซ้าย แหลกไม่แหลกนะฮะ ข้าวเหนียวนี่เป็นข้าวเหนียวออร์แกนิกนะฮะ <laughs> อ่ะ2 นาทีเนาะจบคลิปแล้วกันนะฮะ โอเคโอเค
พี่หนูขออนุญาตถ่ายพี่ตำได้ไหม
สวัสดีครับ ฮะ
อยากดูพี่ตำได้ไหม
อ่ะนิดนึง
ขายได้ไหม
ได้ปะ
ได้เอ้ยไปเลย พอดีเลย
ของหนูต้องตัดต่อพริก
นี่ว่ามีอะไรบ้างนะครับมีปลาแดกน้ำน้อยเอ้ย แหลกไม่แหลกแหลกไม่แหลกนะครับปลาแดกแหลกไม่แหลกนะฮะ
ยังไง สั่งนะมีขนมหวานด้วยใช่ไหม เดี๋ยวแล้วต้องมีหวาน วันนั้นเรากินกล้วยบดชีมะพร้าวอ่อนแซ่บมาก
ลดเพลงลงก่อน
แต่วันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ลดเพลงลงให้เนี่ย
อะไรนะ
อ๋อเพลงรถเพลงปะ
เพลง แป๊บนึงครับแป๊บนึงขอแป๊บนึง
ลิขสิทธิ์
4 นาที4 นาทีพอ
นะ อ๋อ เปิดเพลงก่อน ขออนุญาตนะคะบุกค่ะ
บุกครับตอนนี้
ได้ค่ะ
มีหนังวัวแม่ค้านะคะสิ
บุกแล้ว
ขายอะไรทั้งหมด
เนี่ยชื่อร้านนะครับแหลกไม่แหลก
ไม่แหลก
ชื่อร้านแหลกไม่แหลก
ตั้งเองบอกอันเนี้ย
ทำเอง
ตั้งเองตั้งเองจะแหลกก็แหลกแหลกไม่แหลกก็แหลก เพราะมันอร่อยอ่ะ
แหลกไม่แหลกบายปากหมาหน้าหนวดดูดิ
โอ้ ยอันนี้ตำอะไรพี่
ตำป่าจ้ะ
พกสุดท้ายแล้วมาสั้น
สุดท้ายแล้ว
โต๊ะสุดท้ายเพราะว่าจะถึง5
พกสุดท้าย
โมง
พกสุดท้ายแล้วครับ
ใช่ค่ะ 5 โมง
ใช่ ปิดเป็นเวลาเป๊ะเลยเหรอพี่
เป๊ะเลยค่ะ
โอ้โห ตายแล้วถ้าหนูมาช้าอีกนิดหนูอดกินใช่ไหม
4 โมง 6 ปิด
แมน
ใช่ค่ะ
ปิดร้าน5 โมง เปิดร้าน5:01ครับผม
ใช่ เกือบไม่ทันกิน
<laughs> ปิดปุ๊บเปิดปั๊บ
5 โมง 5 โมง 1 นาที 30 วิค่ะ
สงสัยแหละ
<laughs> เราจะเปิดเลย
สงสัยเราจะรุ่นเดียวกันมั้งเนี่ยชอบอยู่เนี่ยฟังเพลงอะไรมัน หรือฟังไปงั้นแหละ
กลางวันร้านส้มตำ
เพิ่งอายุ 25ค่ะแต่ชอบฟังเพลงเก่า
อ๋อเพิ่งอายุ15
25จ้ะ
อ๋อ25จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ห้ามเถียงห้ามเถียง
ยหน้าหวานจริงๆ
5 โมงปิด 5 โมงนะครับ
โดนแน่อยู่ใกล้แน่โดน
ใช่ค่ะ
ฝากร้านนะครับร้านอยู่ตรงไหน
หลัง
อยู่ทางมาสนามบินสกลนครจ้ะเลยต้นลุงมาธาตุมานิดนึงค่ะ
เดี๋ยวผมให้ดู
โอเค
อันนี้สี่แยก
อยู่บ้านลุงพัฒนาซอย4หน้าปากซอย
ไฟแดงหน้าราชภัฏครับแล้วก็
จอดรถง่าย
จ้า
สะดวกสบาย
ร้านที่พร้อมนะคะ
อันนี้เป็นสนามบินนะครับ โทษทีนะพี่
เดี๋ยว
มาเห็นพี่ละ
หนูมารอบที่แล้วหนูไม่ได้ถามน้ำปลาร้า
อันนี้สนามบินนะครับ โอเคแล้วก็มีปั๊มปตท.
อันนี้น้ำปลาร้าพี่ทำเองใช่ไหม
ทำเองค่ะ
ถ้า FC หนูอยากจะสั่ง
อันนี้เป็นขนมจีนป่ะพี่
ก็ตาม เลยค่ะ
ต้องการอย่างเดียวได้
ขนมจีนน้ำนัว
ตอนนี้ก็จะมีขนมหวานเพราะว่าวันนั้นทนายแนะนำ
ด้วย ส่งแฟดค่ะเพราะแม่ค้าทำแฟดโฮมด้วย
ทำแผ่นโฮมด้วย
ใช่
FC ใครอยากทำปลาร้าแล้วหนูขอเป็นตัวแทนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะคะได้นะคะ เออ
ถ้าลูกค้าอยู่กรุงเทพก็มีสาขากรุงเทพนะคะ
ร้านอ่ะ เขามีสาขากรุงเทพด้วย
สาขากรุงเทพอยู่ที่ จุฬาค่ะ
ร้าน
จุฬาที่หนึ่ง
อันนี้
โอเคครับผม
อยากไปยัง
ช่วยกันเนาะสำหรับร้านอาหารอร่อยๆแนะนำนะครับที่สกลนครนะครับ เผื่อมาสกลนะครับผม สวัสดีครับสุขใจมันนี่
ใครอยากได้
ออนทัวร์นะครับ